จะได้ไหมเนี่ย จะได้ไหมคะพี่น้อง อืม อ๋อมีแชร์นี้ด้วย จะได้ไหม พี่น้องครับ มาเล่นๆกันหน่อยเร็ว เอ้า ได้ด้วยแหละ พี่แวว สวัสดีค่ะพี่แววยายจ๋ายายจ๋า ลองลองลองกล้องลองกล้องลองของใหม่ลองของใหม่ <laughs> พามาเดินป่าแหมเมื่อกี้เจอกระต่ายว่าจะให้ดูกระต่ายหน่อยไล่ไม่เป็น โอ้โห อยากจะพูด มาดูสิเนี่ยว่าผักอะไรเนี่ยมันจะกินได้ไหมมีผักกินได้ไหมพี่น้องมาช่วยกันดูหน่อย เดี๋ยวพี่หมีจะให้ดู มีใครอยู่กับเราบ้าง นี่นะครับ พื้นที่หลังบ้านนะจ๊ะเพื่อนๆมาดูกันซิว่าอันนั้นผักอะไร เนี่ย ต้นไม้ที่ตัดไว้ เดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้มันมีของน้ำด้วยนะอย่าเวียนหัวนะจ๊ะทุกคน ใช่แล้วใช่แล้วมาหากระต่ายวันนี้น้องต่ายวิ่งใหญ่เลย อันเนี้ย อันเนี้ยเป็นป่าหลังบ้านฝั่งนู้นพี่หมียังไม่ได้ข้าม ฝั่งนู้นพี่หมียังไม่ได้ข้ามไปตัด ยังไม่รู้ว่ามัน มีผักอะไรบ้างแต่ว่าเอาฝั่งบ้านเราก่อนดีกว่าเนาะ <laughs> เอาฝั่งนี้ก่อน ช่วงนี้ฝนตกบ่อยมากเลยเรามาดูกันว่า มีผักอะไรที่เราจะกินได้ไหม วันนี้ test live ลองลองใช้ไลฟ์ของ เอ่อของ YouTube ดูนะคะว่า มัน จะเป็นยังไงบ้าง อันนี้เขาเรียกผักอะไรเอ่ยใครรู้ใครรู้ ใครรู้ตอบหน่อย มันขึ้น มันเริ่มแก่แล้วเนาะเริ่มแก่เยอะแล้วอะ เมื่อกี้มีกระต่ายตั้งหลายตัวพี่หมีว่าจะ มันแก่แล้วมั้งยายจ๋ามันแก่แล้วใช่ไหมยายจ๋ามันแก่แล้วใช่ไหม เอายังเอายังเอาได้อยู่ไหมยายจ๋า น้องเอจ้า พี่นิดจ้า ภาพชัดไหม เด็ดดูจ้า เด็ดเลยจ้า ถ้างั้นก็เด็ดเลยจ้า เออ มันยังกรอบๆอยู่เลยนะ มัน มันก็เด็ดได้ปกติเลยยายจ๋า มันก็ยังกรอบๆอยู่ มัน มันไม่ มันไม่นี่ แต่ดอกมันบานแล้วเด้ มันจะโอเคบ่ วันนี้พามาเดินป่านะจ๊ะ ป่าหลังบ้านจ้ะ นี้ ถ้ามีเห็ดก็ดีเนาะ <laughs> เห็นน้องอิ๋มขึ้นแล้ว เออ เห็นน้องอิ๋มขึ้นแล้ว ก็เลย ว่าจะมาถ่ายคลิป พอจะถ่ายคลิป แล้ว YouTube มันเปลี่ยนระบบใหม่หลังบ้านอีกแล้ว เข้าไปหาไอ้ตรงคำว่าไลฟ์ปกติไม่ได้ ก็เลย ก็เลยลองไลฟ์จากไอ้โปรแกรมดู ลองไลฟ์จากโปรแกรม YouTube ดูว่าจะไลฟ์ได้ไหม เอ้า ไม่มีโฆษณาเหรอพี่นิด หมีก็คิดว่ามันจะมีโฆษณาให้ มันจะตั้งตรงไหนเนาะ อันนี้เนาะ ชีวิต ไม่มีโฆษณาใช่ไหม <laughs> มันไม่มีให้ตั้งนะพี่ พี่นี่ มันไม่มีให้ตั้งเลย มีใครเห็นโฆษณาไหม ถ้าไม่เห็นจะวางแล้วนะ <laughs> อันนี้มันไม่มีให้ตั้งโฆษณาเลยอ่ะ ไม่รู้ว่าจะเข้าไปตั้งตรงไหนอ่ะ เพราะว่ามัน ใช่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 ยายจ๋าใช่ เดี๋ยวปีหน้าเอาใหม่ ใครเห็นโฆษณาบ้าง เออ มันไม่มีให้ตั้งโฆษณานะเนี่ย พี่หมีของพี่หมีไม่มีโฆษณา มีโฆนะครับ มีมีมี เพราะว่าพี่หมีตั้งโฆษณาแล้ว อ๋อ พี่ พี่หม่อมบอกว่าติดด่านแล้ว โอเค ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ แต่ว่าไม่เห็นคนดู <laughs> ตอนนี้ไม่มีคนดู <laughs> พี่ว่ามันตั้งโฆษณาให้อยู่นะ เพราะว่า ตั้งโฆษณาเลยอ่ะ อันนี้หลังบ้าน อันนี้มันคืออะไร อันนี้มันคือต้นอะไรเพื่อนๆ อันนี้มันคือต้นอะไร อ๋อ เข้าครั้งแรกไม่เห็นใช่ไหมน้องน้องเอ อันนี้มันคือต้นอะไรอ่ะ บอกหน่อย คนดูไม่ค่อยตรง อะ ยังไงพี่โชค พี่โชคเอาใหม่ดิ คนดูไม่ค่อยตรงคืออะไรพี่โชค มีหนังแล้วจ้า เห็นไหม มีหนังแล้ว มานั่งฟังเสียง เสียงลม มานั่งรอน้องกระต่าย ทีนี้น้องกระต่ายจะมาอีกรอบไหม น้องกระต่ายน้องกวางจะมาอีกรอบไหม มามามาช่วยกันเก็บ ได้ไหมเนี่ย มัน มันอ่อนอยู่นะ มันอ่อนอยู่ สวัสดีครับทุกคนนะครับ ชวนมานั่งฟังเสียงนก เสียงกระต่าย ขอบคุณนะคะพี่แวว ตอนแรกว่าจะมาถ่ายคลิป คุยเรื่องการตั้งค่าหลังบ้านที่ว่ามันเป็นโปรแกรมใหม่ คุยไปคุยมา ก็เลยว่าจะลองไลฟ์ดูผ่าน ผ่าน YouTube โดยตรงเลย ก็เลยขึ้น ก็เลยลองขึ้นดู น้องเล็กสวัสดีค่ะ ตอนนี้กระต่ายกับกวางก็ไปหมดแล้ว เพราะว่ากลัว กลัวพี่หมี จะทำยังไงดีกับหลังบ้านนะ อันนี้มันคืออะไรพี่น้อง อันนี้มันคืออะไร อันนี้มันคืออะไรเอ่ย ตอบหน่อยสิ ตอบเหมือนกันเลย อันนี้มันคืออะไรอ่ะ อันนี้มันใช่หรือเปล่า อันนี้มันใช่ ใช่ผักเสี้ยนไหมอ่ะ อันนี้น่าจะใช่นะ อันนี้น่าจะใช่อยู่ ใช่ไหม โอ้ย จะตายไหมเนี่ย ตายแล้ว มันใช่หรือเปล่าไม่รู้ แต่เก็บเอาเก็บเอาเลย พี่ซาร่าสวัสดีค่ะ เขาบอกว่ามันเป็นผักผักเสี้ยน ใช่ไหม ใช่ไหมยายจ๋า ผักเสี้ยนใช่ไหม เดี๋ยวต้องมานั่งแอบถ่ายน้องกระต่าย ไม่งั้นไม่ได้ ไม่ได้รูปน้องกระต่าย ดูสิ มาดูสิ อันนี้ยังใช่อยู่นะ ใช่หรือเปล่านะ น่าจะใช่อยู่นะ เอ้ย มันก็งามอยู่นะ ได้ไหม เฮ้ย มัน มันกรอบดีเนาะ พี่หมีว่ามันกรอบกรอบแหละ เด็ดง่ายมากเลยอะ อันนี้มันก็น่าจะใช่นะ <laughs> นู้นน่ะ ข้ามฝั่งไปฝั่งโน้น พี่หมียังไม่กล้าข้ามเลย ยังไม่ได้เข้าไปตัดเลย ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้าง เห็นเขาบอกว่ามันมีสะเดา มีอะไรด้วยใช่ไหม แต่ว่าไม่รู้ว่าสะเดาต่างประเทศมันเป็นแบบไหนอะ มันจะเหมือนสะเดาบ้านเราไหม อันนี้ต้อง อันนี้ต้องถามยายจ๋านะ พี่ซาร่า อันนี้ต้องให้ยายจ๋ามาตอบ เพราะว่าพี่หมีก็ยังไม่เคยลอง อันนี้ครั้งแรก เดี๋ยวพี่หมีจะเอาไปลอง ลองทดสอบก่อน เดี๋ยวพี่หมี เดี๋ยวพี่หมีตอบ ว่าอร่อยไหมอันนี้ครั้งแรกเลยพี่ อันนี้ครั้งแรกของพี่หมีเลย เยอะมากเลยเนาะอันนี้จะเป็นคลองน้ำเล็กๆนะคะ ที่ว่าสัตว์ป่าจะชอบมาก็คือมันมีคลองน้ำแบบเนี้ย มันมีแอ่งน้ำเล็กๆ ทำให้เขามาหากินแถวนี้ได้แล้วก็ กินต้นมงต้นไม้ อันนี้ลมพัดนะคะ ลมพัดต้นไม้หักนะคะ ลมพัดแล้วต้นไม้มันหัก ลมแรงมากเสียงลมนะจ๊ะ เสียงลมดังๆเลยอันนี้เป็น <laughs> พี่หมีว่าตั้งโฆษณาไปแล้วนะพี่นิด แต่ว่ามันอาจจะขึ้นช้า เพราะว่าอันนี้มันเป็น เป็นไลฟ์ของ YouTube โดยตรงเลยมันไม่ได้ มันเป็น มันไม่ได้เป็นไลฟ์ที่ ที่ใช้ เอ่อ ที่ใช้แอปตัวอื่นช่วยในการไลฟ์นะ อึบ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 จะรอดไหมวันนี้จะรอดไหมมีดอกไม้ด้วย ให้ดูดอกไม้ ไม้งามๆหลังบ้านจ้า หน้าตาก็จะประมาณนี้ อันนี้คืออะไรไม่รู้ อันนี้คือต้นอะไรนะ อืม ปีหน้าเอาใหม่ เดี๋ยวปีหน้าเราเอาใหม่ เดี๋ยวจะไปหาซื้อ จะไปหาซื้อขาตั้งกล้องที่แบบสูงๆหน่อยมาตั้งไว้ แอบถ่าย แอบถ่ายรูป ยังไม่เห็นมีเห็ดนะคะ พี่ซาร่า มันชื้นมากเลยนะ แต่ว่าพี่หมียัง ยังมองไม่เห็นเห็ดนะคะ เนี่ย โอ๊ย กำลังขึ้น ยังไม่เห็นเห็ดเลยค่ะ เดี๋ยวต้องลองเนาะ ต้องลองดู เนี่ยเป็นกิ่งไม้ อันนี้คือต้นอะไร ใครรู้จักบ้าง เรามาดูกันมะ วันนั้นพี่หมีตัดต้นไม้ไม่หมด ดินก็ชื้นมากเลยนะคะ มันจะมีเห็ดช่วงไหนอะ อันนี้คือเห็ดอะไร เนี่ย พี่นิดอันนี้เห็ดอะไร กินได้ไหมอะ เหมือนเห็ดนางฟ้าเลยเนาะ เออ กลิ่นเหมือนเห็ดนางฟ้าเลยพี่ จะตายไหมเนี่ย กินได้ไหม กินได้ไหม สวยมากเลยอ่ะ หอมหอม กลิ่นมันหอมดีด้วย เห็ดนางรมเหรอ ชัวร์ไหมยายจ๋า พี่หมีไม่เข้าโรงพยาบาลนะ ถ้า ถ้ามันมีมันต้องมีอีกใช่ไหม เดี๋ยวเราเดินดูอีกหน่อยดิ มันต้องมีอะไรอีก เฮ้ย แล้วมันมีแค่นี้วะ แต่พี่หมีว่ากลิ่นมันก็เหมือนเห็ดที่มันกินได้เนาะ เออ เรามาผจญภัยในป่าหลังบ้านกัน เรามาดูซิว่าป่าหลังบ้านเราเป็นยังไงบ้าง อันนี้ใช่ไหม อันนี้ต้นอะไรนะ ยายจ๋านี่ต้นอะไรเนี่ย ใช่เปล่า ใช่มั้ง เหมือนกันเลย ลุงนี้ต้องเอา ลุงนี้ต้องเอาไอ้นี่มาด้วย เอาตะกร้ามาเก็บ อันนี้เป็นฝีมือ อันนี้เป็นฝีมือพี่หมีตัดเอง เข้ามาก็ทำลายป่าซะแล้ว ตัดไม่หมดนะคะ วันอาทิตย์ที่แล้ว รอบที่แล้วพี่หมีตัด ไม่หมด คิดว่าน่าจะมีเห็ดขึ้นมาเร็วๆนี้ น่าจะมีเห็ดอยู่นะ ทำไมมันมีอยู่แค่นี้นะ น่าจะมีอีก นี่ไง อันนี้ อันนี้ใช่เปล่าอ่ะ ไม่ใช่ มัวละ เดี๋ยว เดี๋ยว งานเข้าอีก จะได้ยินเสียง เสียงสัตว์ป่านะคะ เสียงนก เสียงอะไร ฟังเสียงนกไปก่อนเนาะ เดี๋ยวพี่หมีดูก่อนว่ามีเห็ดไหม ทำไมมันมีแค่นี้ แล้วทำไมจะเข้าไปตรงนู้นได้ อุ๊บ พี่น้อง